ฟ้าวตาย ฟ้าวตาย คันตายสิบวชจูงให้นำ สิจ้างหมอลำมางานตำตำให้คนได้ซา ตายให้คนได้ม่วน เอาบุญมาส่วนบาปมึงแน่นา สามมื้อสามคืนสิขายไฮ่ขายนา สิแจกข้าวหา แล้วก็จ้างหมอลำ สามมื้อสามคืนสิขายไฮ่ขายนา ไปตายแทนหมาแน่บักห่ามึงเอ๋ย
เนี่ย
เอาคำสั้นๆ
เดี๋ยวนี้ข่อยยัดฟืนด้นใหญ่ข่อยก็ผิดเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยต้องยัดฟืนด้นน้อย แต่ด่าข่อยบ่เป็นหยังดอก ว่าแต่อย่ามาหาเว้าละลานเอฟซีข่อย แต่ผู้มัน
เป็นหยังดอก
หยังเพิ่น
พากันเข้ามาเบิ่งจับผิดหลายๆ เฮ็ดโลด บ่เป็นหยัง อนุญาตแล้ว จับผิดโลด
เพลงอะไรไว้ไฟกันนะ
เลยเป็นบ้าอะเพชร
เอา เจ็ดคนนี่ก็ถือว่าเป็นดราม่าสำหรับข่อยเลยแหละ
ก็สร้างว่า เพิ่นแนะนำดอกเรื่องฟืน เรื่องฟืนบ่เป็นหยังดอก
เพิ่นเครียดว่าข่อยใส่ฟืนด้นใหญ่
เป็นหยัง
ไปนั่งบ่อนอื่น ไปอยู่บ่อนอื่น ผู้บ่ได้วะ บ่เป็นวะ บ่ได้มานั่งอยู่นำนางมนต์หั้นนะ บ่ได้มานั่งสอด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 เว้าหั้นนะ ป้อนคำให้เมียเว้าหั้น เหลียวเบิ่งหน้ากัน ย้านเมียเว้าแนวนั่นอันนี้ ย้านเมียเว้าบ่ได้ใจ เมียก็เลยเว้าเอาใจผัว แม่ฮู้ดีเบิด แนวคิดลูกแบบใด แม่เข้าใจเบิด แม่เป็นคนเลี้ยง แม่ฮู้หมดว่าแนวคิดเจ้าเป็นแบบใด อันนี้บอกเขาว่าเฮียนปริญญาตรี ปริญญาอีหยัง เฮียนสูง ปริญญาตรี เป็นหยังจะมาให้เมียเว้าด่าชาวบ้านไปทั่วนะ บ่จำเป็นว่าเจ้าสิมานั่งสอดสอดสอดทางข้างนั่นดอก เฒ่าเพชร
บ่ลูกคนอื่นเลย บ่ลูกคนอื่นเลย